بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะฮะกับเนียมะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราในการที่เราได้มีชีวิตอยู่นะครับบนกรอบของอิสลามและในการที่เราได้เป็นหนึ่งในคนที่เอาใจใส่กับ อัลกุรอานพี่น้องฮะกุรอานคือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้เป็นวะฮีหลักของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เป็นสิ่งที่ให้เรามาใช้ในการดำเนินชีวิตเป็นธรรมนูญชีวิตของเราพี่น้องทั้งหลายใน สิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันในเรื่องของอัลกุรอานเนี่ยก็คือให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานกุรอานลงมาเนี่ยเพื่อให้เราได้มาทำความเข้าใจมาใคร่ครวญองค์การต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราแสดงว่าในเป้าหมายหลักเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกุรอานให้ได้ทีนี้อยากให้พี่น้องได้มา เรียนรู้ในเรื่องของ การรู้จัก อัลกุรอานรู้จักการประทานกุรอานพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอายะแรกมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีความรู้ดีอยู่นะฮะก็คืออายะอิกเราะ นะบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าจงอ่านในตอนที่ท่านนบีเนี่ยกำลังทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์กำลังปลีกตัวไปอยู่ในถ้ำแล้วก็ปลีกตัวในการคิดใคร่ครวญทบทวนในการดำเนินชีวิตของท่านถึง กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้รับวะฮีมาทำให้ท่านนบีเนี่ยตกใจมากกับสิ่งที่ท่านนบีไม่เคยได้สัมผัส พอเวลาญิบรีลได้มาหาท่านนบีแล้วก็บอกว่าอิกเราะบอกว่าจงอ่านท่านนบีบอกมาอะนะบิกอริฉันไม่เคยอ่านและญิบรีลก็รัดท่านนบีทำแบบนี้ถึง3ครั้งนะฮะพอเวลาญิบรีลปล่อย ญิบรีลก็บอกกับท่านนบีว่าอิกเราะท่านนบีก็บอกว่ามาอะนะบิกอริฉันอ่านไม่ได้ นะและญิบรีลก็ปล่อยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเวลาครั้งที่3ญิบรีลก็บอกอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักคอลักัลอินซานะมินอะลักอิกเราะวะร็อบบุกัลอักรัมอัลลซีอัลลัมบิลกอลัมอัลลัมัลอินซานะมาลัมยะอะลัมอายะนี้บ่งบอกให้เรารู้ถึงการอ่านแล้วก็การเรียนรู้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กลับไปหาท่านหญิงคอดีญะห์ ท่านหญิงคอดีญะห์ก็ได้ปลอบใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากนั้นกุรอานก็ค่อยๆทยอยลงมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงมาเป็นแบบมุนัจญะมัน แบบ ค่อยๆทยอยลงมานะใช้เวลาในการประทานกุรอานลงมา23ปีพี่น้องทั้งหลายและใน13ปีแรกที่นครมักกะเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการดะอ์วะห์ไปสู่เตาฮีดสู่การให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นอายะที่ถูกประทานลงมาในตอนช่วงแรกเนี่ยช่วงที่ท่านนบีดะวะห์ที่นครมักกะเนี่ยจะเป็นอายะที่เราเรียกว่าอายะมักกี และถ้าหากว่าเราอยากจะดูในเรื่องความหมายนะให้เราดู ว่าอายะที่พูดถึงเรื่องอะกีดะห์ อายะที่พูดถึงเรื่องวันกิยามะห์โดยมากแล้วเนี่ยจะเป็นอายะมักกียะห์ เพราะในช่วงมักกียะห์เนี่ยต้องการ อะไรฮะต้องการ การปลูกฝังเรื่องอะกีดะห์ท่านนบีก็เลยได้รับวะฮีลงมาเป็นอายะที่คอยมาสอนเรื่องอะกีดะห์อีกประการหนึ่งก็คือที่ให้เราพิจารณานะอายะสั้นๆนะถ้าอายะไหนที่มันสั้นๆเนี่ยให้เรารู้เลยว่าอายะนั้นเนี่ยเป็นอายะมักกียะห์โดยมากนะฮะเพราะในตอนแรกเริ่มในอิสลามทำการดะวะห์สอนกับคนที่ยังไม่ได้รู้จักอิสลามยังไม่รู้ในหลักการในการปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นต้องการอายะสั้นๆที่ให้พวกเขาทั้งหลายเนี่ยได้ทำการอ่านแล้วก็ ใคร่ครวญ แล้วก็ทำความเข้าใจง่ายๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหนึ่งในฮิกมะห์ในการดะวะห์นะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราได้เรียนรู้กุรอานในอายะที่เกี่ยวกับเรื่องอะกีดะห์เนี่ยเป็นอายะสั้นๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ทำการสอนให้ความเข้าใจเรื่องราวศาสนาเนี่ยให้เราให้ความเข้าใจในเรื่องราวที่มันสั้นๆแล้วคนจะสามารถที่จะทำความเข้าใจได้ง่ายต่อมาพอเวลาอายะที่เป็นอายะมะดานียะห์เนี่ยอายะหลังจากท่านนบีอพยพจากนครมักกะฮ์สู่นครมะดีนะห์แล้วเนี่ย จะเป็นอายะที่เกี่ยวกับเรื่องกฎเกณฑ์เรื่องอะห์กามเรื่องบทบัญญัติต่างๆและอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่บรรดาซอฮาบะห์ได้รับการปลูกฝังที่นครมักกะฮ์อย่างเหนียวแน่นเวลาอพยพมาที่นครมะดีนะห์เนี่ย ปีฮิจเราะห์ศักราชที่2กฎเกณฑ์การถือศีลอดเป็นวาญิบถูกประทานลงมากฎเกณฑ์ของการจ่ายซะกาตถูกประทานลงมาในปีฮิจเราะห์ศักราชที่2เช่นกันและเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆก็เริ่มถูกประทานลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งปีที่10บทบัญญัติของการทำฮัจญ์ก็เริ่มเป็นวาญิบกับประชาชาตินี้แล้วท่านนบีเสียชีวิตไปเนี่ยด้วยกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอัลเยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอฎีตุละกุมอิสลามดีนาวันนี้เป็นวันที่ฉันทำให้อิสลามเติมเต็มเรียบร้อยแล้วแล้วฉันก็ให้เนียมะของฉันเนี่ยมันได้เติมเต็มหมายความว่าอิสลามเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วไม่ต้องการอะไรเพิ่มพูนแล้วให้เราย้อนกลับไปดูในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราแล้วก็นำมาสู่การปฏิบัติเราจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตนะครับก็ฝากพี่น้องไว้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์